ศรีสุวรรณจรรยานะคะ เอาอีกแล้วจ้ะ เราไปดูกันนิดนึงนะคะ ถัดไปก่อนหน้านี้เนี่ยคือ อันนี้เราก็ต้องย้อนกลับไปก่อนเนาะว่า ก็ยังอยู่ในหมวดของพรรคก้าวไกล เพราะว่าศรีสุวรรณจรรยาเนี่ยไปจ่อร้องปปช.ให้เอาผิดจริยธรรมร้ายแรงสสที่ทำร้ายร่างกายผู้หญิง จากกรณีที่สสพรรคก้าวไกลเนี่ยได้ถูกผู้เสียหายเพศหญิงนะคะในวัย 26 ปี ชาวกรุงเทพเนี่ยเข้าแจ้งความที่จังหวัดชลบุรีนะคะในข้อหาการทำร้ายร่างกายแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ ซึ่งก็เป็นเรื่องอาญาร้ายแรงนะเป็นอาญาแผ่นดินเลย แล้วก็เกิดขึ้นซ้ำเป็นครั้งที่2แล้วสำหรับพรรคก้าวไกลอันนี้คือเนื้อข่าวนะ เขาบอกว่าโดยผู้บริหารเนี่ยรับรู้ในกรณีดังกล่าว แต่ไม่ได้มีการลงโทษอย่างรวดเร็ว เหมือนในกรณีอื่นๆที่คนของพรรคก้าวไกลไปกระทำผิดกฎหมายแต่อย่างใด ชี้เห็นอะไรหรือไม่ อันนี้ก็มีก็ได้อธิบายไปแล้วเนาะว่า จะไปลงโทษอะไรเขาอะไรยังไงก็คือผู้หญิงออกมาเคลียร์แล้วว่าเขาเข้าใจผิด เขาไม่ติดใจเอาความก็คือไกล่เกลี่ยไม่ใช่ไกล่เกลี่ยเขาเรียกอะไร คุยกันแล้วระหว่างแฟนกันเนี่ยแหละก็คุยอาจจะมีการขอโทษขอโพยว่าฉันก็ดึงแรงเกินไปเธอก็อย่ายื้อสิอารมณ์กำลังร้อนด้วยกันทั้งคู่อะไรแบบนี้ก็คือต่างแยกย้ายกันก่อนดีไหมถ้าเกิดว่าแรงด้วยกันทั้งคู่อะไรแบบนี้คือต่างคนต่างแย่งของกันน่ะถูกไหมสมมุติอีกฝ่ายนึงอาจจะดึงแรงไปหน่อยก็ไปกระแทกปลายคางปลายคางนะก็อาจจะตกใจคิดว่าเฮ้ยเธอชกฉันเหรออะไรแบบเนี้ยก็เนี่ยแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นอ้าวแล้วถ้ามันเป็นในเคสเนี้ยเคสที่ผู้หญิงเนี่ยเขา ถอนแจ้งความหรือว่า ขอโทษขอโพยว่าเขาเข้าใจผิดอะแล้วคุณจะให้พรรคก้าวไกลไปลงโทษอะไรเขาอะมันก็ตลกไงก็ถึงได้บอกว่าเนี่ยเวลาเราดู คนพวกนี้ออกมาเต้นแรงเต้นกาเนี่ยเราก็ตลกดี นะก็ดูแล้วกันว่า เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าศรีสุวรรณเนี่ยคือคุณเคยไปอ่านข่าวไหมอะ หรือว่าสักแต่ว่าจะร้องอย่างเดียวเลยโดยที่ว่าไม่ได้ดูข่าวหรือไม่ได้ดูเลยว่าคู่กรณีเขาออกมาพูดยังไงถูกไหม นะแล้วก็ เนี่ยเขาก็ใส่ไฟมาอย่างเต็มที่เลยนะว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะคะแต่ว่าโอเคใดๆก็แล้วแต่เนี่ยก็คือขอข้ามไปนะเพราะอย่างที่บอกแล้วแหละว่าผู้หญิงเนี่ยเขาออกมาบอกแล้วว่าเขาไม่ได้ติดใจเอาความ มันเป็นความเข้าใจผิดนะคะ ก็เราก็ขอข้ามไป นะคะ ต่อมา ศรีสุวรรณนะคะได้โพสต์เมื่อ2วันที่ผ่านมาบอกว่าประเทศชาติเนี่ยจะมีความเจริญเพียงใดย่อมขึ้นอยู่กับสติปัญญาความสามารถแล้วก็ความสุจริตบริสุทธิ์ของท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะลงวันที่3กรกฎาคม2566อ้าวโหนเจ้าต่อนะคะโหนเจ้าโหนเก่งนะคะต่อมาเมื่อ2วันที่แล้วบอกว่าสสทั้งหลายจงจำเอาไว้ว่าท่านไม่ควรที่จะเลือกรองประธานสภาคนที่1ที่มีจุดยืนในเรื่องของการยกเลิกมาตรา112พวกนี้ก็พูดไม่รู้ฟังนะอันนี้พูดจริงเริ่มเขาเรียกอะไรเริ่มเอือมละอาคุณสังเกตไหมสสคนที่เป็น รัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ย ก็ออกมาพล่ามตลอดเวลาเลยนะว่า พรรคก้าวไกลเนี่ยมันจะเข้าไปยกเลิก มันจะเข้าไปยุยงปลุกปั่น มันกระด้างกระเดื่องต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมันเจตนาไม่ดีมันต้องการล้มล้างสถาบันมันต้องการที่จะเข้าไปยกเลิกระบอบกษัตริย์มันต้องการเข้าไปยกเลิกมาตรา112คือเฮ้ย คือมึงได้ฟังข่าวไหมเนี่ย แคมเปญเขาก็บอกอยู่ว่าเขาจะแก้ไขมาตรา112แต่นี่มันก็ยังไปชงเนี่ยคือขนาดมีเป็นลายลักษณ์อักษรว่าเขาจะแก้ไข แต่ศรีสุวรรณก็ยังพล่ามอยู่แบบเดิมอีกนะคะว่า อย่าไปสนับสนุนหมออ๋อง เพราะว่ามันมาจากพรรคที่มีจุดยืนในการยกเลิกมาตรา112ไม่เช่นนั้นพวกท่านเนี่ยจะต้องถวายคืนเครื่องราช คือเราเวลาเราอ่านพวกนี้เราบางทีเราก็รู้สึกทอดถอนใจนะว่า มันเหมือนคนที่พูด ภาษามนุษย์ไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ <laughs> คุณคงจะเคยเจอคนแบบคนที่เป็นประเภทเนี้ย คือ ถ้าเขาพูดกันเขาจะเรียกพวกพูดไม่รู้ฟังอ่ะ <laughs> เรารู้สึกเหนื่อยหน่ายนะคนพวกเนี้ย นะต่อมานะคะเมื่อ8ชั่วโมงที่ผ่านมาเขาบอกว่าศรีสุวรรณนะคะจ่อร้องปปช.ให้มีการตรวจสอบจริยธรรมคุณไหมสิริกัญญา ในการปฏิญาณตนก่อนปฏิบัติหน้าที่ในสภาหรือไม่ ทั้งนี้ในระหว่างที่ประธานสภากำลังนำกล่าวปฏิญาณตนครั้งแรกในรัฐสภาซึ่งถือว่าเป็นพิธีการที่ต้องให้คำมั่นสัญญาต่อ ที่ประชุมรัฐสภา คุณไหมสิริกัญญาดูเหมือนจะไม่ปฏิญาณตนมีแต่แสยะยิ้มแล้วหันไปเล่นกับพิธาในช่วงที่จะต้องมีการกล่าวคำว่า ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน เท็จจริงอย่างไรให้ปปช.ไปพิสูจน์ครับ ทั้งนี้รัฐธรรมนูญ 2560 มาตรา 115 ได้บัญญัติเอาไว้ว่าก่อนเข้ารับหน้าที่สสแล้วก็สวต้องปฏิญาณตนในที่ประชุมแห่งสภาที่ตนเป็นสมาชิกด้วยถ้อยคำดังต่อไปนี้ ข้าพเจ้าจุดๆๆขอปฏิญาณว่าข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่ง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ ก็เนี่ยแหละคือ คุณเห็นแล้วไหมคะว่าในสิ่งที่เราเคยพูดมาโดยตลอดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า เหมือนอย่างที่ใครก็แล้วแต่ที่จะมาพูดว่าเอ้ยทำไม จะต้องไม่ไปร้องเพลงสรรเสริญ นะจะไปร้องเพลงสรรเสริญทำไมจะไปยืนโค้งคำนับทำไมมันไม่ได้มีกำหนดกฎเกณฑ์หรืออะไรประมาณนี้ก็คุณลองดูแล้วกันขนาดนะอยู่ในพื้นที่เนี่ยแค่ภาพคุณไหมนะคะที่มันจริงๆแล้วมันก็มีคลิปออกมานะ เราก็ได้เห็นแล้วก็เนี่ย ศรีสุวรรณเนี่ยก็พยายามที่จะเอาไปเล่นประเด็นนี้นะคะว่าการที่คุณไหมเนี่ย แสยะยิ้มนะคะเขาใช้คำว่าแสยะยิ้ม ในช่วงของการปฏิญาณตนเนี่ยคือก็จะเอาไปเล่นตามกฎหมายว่า ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เสร็จสมบูรณ์หรือว่าอาจจะมีเจตนาในการเลี่ยงที่จะปฏิญาณตนหรือเปล่าก็จะพยายามเล่นให้ได้ ก็เนี่ยแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วเห็นไหมคะที่มี่ได้อธิบายไปมี่ถึงได้พูดไงว่ามี่ไม่ได้แก้ต่างให้คุณพิธานะแต่คุณคงจะเห็นนะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในประเทศกูมีเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันตลกอ่ะ ถูกไหมคือถึงแม้ว่าเพนกวินจะพูดว่ามันไม่ได้มี กำหนดเอาไว้ว่า จะต้อง ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีหรืออะไรเงี้ยแต่เราพูดกันไปแล้วไงว่าถ้าสมมุติว่าสสคนอื่นเขาจะทำ สมมุติว่าเขามี ในรัฐพิธีนั้นเนี่ยเขามีการตระเตรียมเอาไว้แล้วอะว่าเขาจะเปิดเพลงสรรเสริญกันนะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่า มันอาจจะเล็งไว้แล้วว่าตอนเนี้ยพิธา จะเข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยเฮ้ยต้องกำราบมันเอาไว้ก่อนเปิดเพลงแม่งเลยอะไรแบบนี้ให้มันสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอะไรแบบนี้อันนี้มี่กำลังจำลองสถานการณ์นะ ก็คือเราถึงได้พูดไงว่า จะมี กฎหมายกำหนด หรือว่ารัฐธรรมนูญกำหนดไว้หรืออะไรเนี่ยคือณวินาทีนี้เนี่ยมันคงจะไม่เกี่ยวหรอกเพราะในประเทศไทยทุกคนก็รู้อยู่ว่ามันเป็นในลักษณะของกฎหมู่ซะมากกว่า ถ้าเขาจ้องจะเล่นงานก็เหมือนอย่างในเคสเนี้ยเคสคุณไหมเนี่ยมันก็ยังไปฟ้องร้องกันเลย แล้วถ้าสมมติว่าวันใดวันหนึ่งพิธาไม่โค้ง ไม่ใส่ชุดขาว ไม่ถวายพระพร ไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่น มันก็เอาไปฟ้อง เหมือนอย่างที่ชัชชาติก็โดนว่ามึงเอารูปออกไปจาก อาคารศาลาว่าการกรุงเทพมหานครไปทำไม แล้ว คือไม่ถามจริงอ่ะคุณเห็นความ รักชาติศาสน์กษัตริย์ ของคุณชัชชาติไหม คุณชัชชาติเขามีแนวโน้มว่าเขาจะล้มเจ้าไหมคุณถามจริงนี่มีถามจริง คือชัชชาติเนี่ยตัวรักสถาบันเลยนะ แต่คุณเห็นไหมว่าสลิ่มเนี่ยก็ยังไปยัดเยียดข้อหาล้มเจ้าให้กับทางชัชชาติเลย หาว่าเนี่ยมึงเป็นพวกเดียวกับสามกีบ มึงอะเนียนมาอะไรอย่างเงี้ยพยายามที่จะหาทางกลั่นแกล้งอยู่ตลอดเวลา นะคะก็นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยที่มี่อธิบายมาโดยตลอดเนี่ยไม่ได้แก้ต่างให้พิธาแต่อยากให้สลิ่มหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยพยายามที่จะเอาตรงนี้มาเล่นคุณต้องรู้จัก ใช้ วิจารณญาณนิดนึงว่าในสิ่งที่คุณจะเอามาเล่นเนี่ย มันสมเหตุสมผลหรือเปล่าเพราะว่ายิ่งคุณเอามาใช้เท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งดูความ มันยิ่งส่อให้เห็นถึงความไม่มีอะไรเลยของคุณอะเหมือนอย่างการที่ศรีสุวรรณจรรยาเนี่ยร้องรายวันแบบเนี้ยคุณลองดูแล้วกันว่าศรีสุวรรณเป็นคนลักษณะแบบไหน นะคะก็เนี่ยแหละเราถึงได้พูดไงว่า บางคนอาจจะพูดไงว่า อ้าว แล้วทำไมมึงต้องไปยืนร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีก็เราถึงได้พูดไงว่า เรามองว่ามันน่าจะมีการเซตมาแล้วนะมีการ เขาเรียกว่าอะไรเป็นหมายกำหนดการไหม ว่า รัฐพิธีเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างคือเอาง่ายๆว่ามีคน guideline ไว้อยู่แล้วมีคนคอยควบคุมอยู่แล้ว ก็เนี่ยแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นว่าถ้าสมมติว่ามันไม่ได้มีอะไรกำหนดแต่ถ้ามันเป็นธรรมเนียมที่เขาจะให้ปฏิบัติ มันก็คงเลี่ยงไม่ได้เปล่า นะคะก็คืออย่า เขาเรียกอะไรอะ อะไรก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยเนาะดูสถานการณ์ดูบริบทสังคมอะไรกันด้วย นะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะเอ๊ะมี่ เพิ่งจะมองเห็นทำไมคุณอะไรเนี่ยคุณลูแปงเหรอคะ ทำไมลบอะไรออกเยอะแยะมี่งงเหมือนกัน เดี๋ยวนะขอดูที่หน้าจอ งงอ่ะคุณลูแปงลบอะไรเอ่ยนะคะมี่ไม่เข้าใจ โอเคเดี๋ยวมี่อ่านอันนี้ให้จบก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูที่ความคิดเห็น ก็ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวสักครู่ค่ะเดี๋ยวมี่ขออนุญาตที่จะ มาดูอันนี้นะคะ อันนี้ ทางเพจของคุณสรยุทธ์นะคะก็บอกว่า สิริกัญญาเนี่ยได้ยืนยันนะคะบอกว่ากล่าวปฏิญาณตนเนี่ยครบขั้นตอนเลยหลังศรีสุวรรณนะคะจ่อร้อง แล้วก็บอกว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยส่งสัญญาณให้หยุดเพื่อให้ประธานเนี่ยกล่าวนำทีละบรรทัดจึงได้ชะงักและหันไปแจ้งพิธาที่ยืนอยู่ใกล้ๆกัน นี่คือสิ่งที่คุณไหมได้ชี้แจง นะคะคุณไหมได้ชี้แจงเพิ่มเติมบอกว่าปกติแล้วการปฏิญาณตนเนี่ยจะต้องให้ประธานเนี่ยกล่าวนำ เมื่อเงยหน้าขึ้นมาเห็นเจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณให้หยุดเพื่อให้ประธานเนี่ยกล่าวนำทีละบรรทัด ก็เลยชะงักก็แค่นั้นเองแล้วก็บอกว่ายืนยันเลยว่าได้พูดทวนและปฏิญาณตนเนี่ยไปจนกระทั่งจบขั้นตอนของทางสภาเรียบร้อยแล้ว นะคะก็ดูเอาแล้วกันนะคะเรียกว่าพยายามที่จะเก็บทุกเม็ดเก็บทุกดอกเลยนะประมาณนี้เนาะ ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะคะว่า มันจะอะไรยังไงทีนี้เนี่ยมีคุณอะไรเอ่ยคุณพรสนหรือเปล่าคุณพลสน ไม่แน่ใจนะว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะเลี้ยงบูญเลิศชัยเหรอ นะก็ อ๋อโอเคไม่เจอเนื้อข่าวละ ก็มาจากคุณสรยุทธ์เหมือนเดิมนะคะบอกว่าขยันแต่ไม่ถูกต้อง ทางคุณพรสันเลี้ยงบุญเลิศชัยนะเป็น ศาสตราจารย์นะคะเป็น ผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะดร.พรสัน ได้โพสต์บอกว่าขยันอีกแล้วแต่ไม่ถูกต้องเคสที่คุณศรีสุวรรณกำลังจะร้องเรียนในเรื่องของการปฏิญาณตนของคุณไหมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของใครหรือว่าของพรรคไหนก็ตาม ตามหลักของกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วก็บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนั้นผมเห็นว่ามันไม่ได้อยู่ในอำนาจของปปช.ที่จะรับไว้พิจารณาไต่สวนเลย คุณศรีสุวรรณอาจจะยังแยกไม่ออกระหว่างการไม่ปฏิญาณตนบนเหตุผล หรือเงื่อนไขต่างๆกับการไม่ปฏิบัติตาม คำปฏิญาณตนว่าทางรัฐธรรมนูญนั้นมีความแตกต่างกันของผลทางกฎหมาย ซึ่งจะต้องเป็นกรณีหลังเท่านั้นที่ปปช.จะมีอำนาจในการรับเรื่องเอาไว้ไต่สวนแต่ว่ากรณีของศรีเนี่ยขยันดีนะครับ อย่าลืมช่วยไปตรวจสอบการปฏิญาณตนของสสในวันเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรให้ครบทั้งหมด 498 ท่านเลยน่าจะดีแต่ย้ำว่าปปช.เนี่ยไม่มีอำนาจหรอกนะครับก็เห็นไหมคะว่า ก็ออกมาโดนแหก โอ้เหนื่อยนะเหนื่อยเหนื่อยกับคนอย่างศรีสุวรรณนะเอาพูดจริงๆ ก็คือเขาเรียกว่าจ้อง ต้องพูดง่ายๆว่า เขาน่าจะรับงานคนมาเนี่ยแหละพยายามที่จะมา จับผิดพรรคก้าวไกลเพื่อที่จะโค่นพรรคก้าวไกลให้ได้เร็วมากที่สุดนะพยายามที่จะตัดสิทธิ์สสหรืออะไรแบบนี้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูกันต่อไปนะคะว่า ในเคสนี้จะทำยังไงแต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเหมือนที่คุณพรสันบอกเนี่ยนี่อยากให้ ทางคุณไหมเนี่ยน่าจะฟ้องกลับนะเพราะว่ามันน่าจะเป็น ความเขาเรียกอะไรไม่อย่างนั้นก็โดนกลั่นแกล้งตลอดอะโดนกลั่นแกล้งเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยซึ่งหลายๆคนก็ไปฟ้องพรรค ขออภัยนะ หลายๆพรรคนะคะก็ไปฟ้องกลับศรีสุวรรณเนี่ยซึ่งนี่สนับสนุนนะน่าจะให้ทางคุณไหมเนี่ยฟ้องกลับด้วยเพราะว่าเรื่องมันไม่เป็นเรื่องแต่คุณพยายามหาเรื่องอ่ะ ก็ควรจะจัดกลับให้สะสมนะมองว่าแบบนี้เนาะ ก็อันนี้ก็จบในส่วนของคุณไหมสิริกัญญานะคะ